สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านเกษตรกรเตรียมเฮ 28 เมษายน 2563 นี้ ชงเสนอแจกเงินเกษตรกร 15,000 บาท คาดว่าพฤษภา 2563 นี้จะได้รับเงินค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ด้านนายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับผู้บริหารธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ เรื่องมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบว่า ภายใน 1-2 วันนี้ จะมีการเสนอเยียวยาเกษตรกรให้กับคณะกรรมการกลั่นกรอง ได้พิจารณาโครงการ เนื่องจากมาตรการดังกล่าว จะต้องใช้งบประมาณพระราชกำหนดเงินกู้ โดยคาดว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีได้ภายในสัปดาห์หน้าในวันที่ 28 เมษายน 2563 ค่ะสำหรับมาตรการดูแลเกษตรกรนั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลโครงการ โดยเฉพาะข้อมูลเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนทุกปี ซึ่งเชื่อว่ามาตรการจะแล้วเสร็จ และพร้อมจ่ายเงินให้กับเกษตรกร ได้ภายในเดือนพฤษภาคม 2563 ค่ะ โดยจะจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน เหมือนกับอาชีพอื่นหรือไม่นั้น จะต้องรอติดตามว่าคณะกรรมการกลั่นกรองจะพิจารณาออกมาในรูปแบบใด ซึ่งรูปแบบการจ่ายเงินจะเป็นการโอนผ่านบัญชีธนาคารที่ให้ข้อมูลไว้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส. และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ระหว่างพิจารณาช่องทางให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งสามารถใช้บัญชีธนาคารอื่นได้ทุกบัญชี ไม่จำกัดเฉพาะบัญชีของธนาคารธกส.ค่ะ ทางนี้ยังมอบหมายให้ธกส.ดูแลเกษตรกรรายย่อยให้ครอบคลุมทั่วถึง พร้อมให้เตรียมแผนฟื้นฟูภาคเกษตรกรในระยะต่อไป ซึ่งเป็นการเตรียมแผนไว้ก่อน ในการใช้งบประมาณพรก.เงินกู้ก้อน 400,000 ล้านบาท เพื่อให้สอดคล้องกับแผนการดูแลเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ก่อนหน้านี้นายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า ได้เตรียมเสนอเยียวยาเกษตรกรตามจำนวนทะเบียนเกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 9 ล้านทะเบียนเกษตรกร วงเงิน 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน หรือ 15,000 บาทต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการกำกับดูแลผู้ที่ได้รับกระทบต่อโควิด -19 ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ 23 เมษายนนี้ ซึ่งมาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้วงเงินงบประมาณ 135,000 ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธกส.ค่ะ
และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ